ในหลายโรงพยาบาลขณะนี้นะคะเริ่มประสบปัญหาบุคลากรทางด้านการแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลติดโควิด -19 และเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะทำให้ต้องมีการประกาศงดรับผู้ป่วยทั่วไปจะรับเฉพาะกรณีของผู้ป่วยฉุกเฉินขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งก็เร่งเดินหน้าในการสร้างโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับกรณีของผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลสนามหรือแม้กระทั่ง Hospital นะคะจะรองรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงหรือว่าบางคนเนี่ยติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการค่ะอย่างที่โรงพยาบาลภูมิพลได้ออกประกาศงดรับผู้ป่วยใหม่ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2564 เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลติดโควิด -19 ส่วนผู้ป่วยที่มีประวัติกับโรงพยาบาลอยู่แล้วและอาการคงที่ไม่จำเป็นต้องพบแพทย์เร่งด่วนสามารถขอเลื่อนการเข้ารับบริการได้ ในทางโรงพยาบาลได้แจ้งสาเหตุของการประกาศในครั้งนี้ว่าพบบุคลากรทางด้านการแพทย์ติดเชื้อทำให้ทั้งผู้ป่วยติดเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนหนึ่งต้องกักตัวเป็นเวลาถึง 14 วันเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการสงวนบุคลากรสำหรับการดูแลผู้ป่วยจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ก็มีจำนวนจำกัดจึงต้องงดรับการตรวจรักษาผู้ป่วยใหม่ชั่วคราวจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะ ขณะที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะได้ขยายเวลาเปิดให้ผู้บริการเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักอาการเร่งด่วนหรือต้องเข้ารับการรักษาเป็นกรณีฉุกเฉินจริงๆในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายหลังจากที่พบบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลติดโควิดจากภายนอกเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องลดการให้บริการแก่ผู้ป่วยลงเนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนก็ต้องกักตัวจำนวนเตียงที่รับผู้ป่วยก็มีจำกัดจึงขยายเวลาการเปิดให้บริการเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักเร่งด่วนหรือฉุกเฉินไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะ เช่นเดียวกันกับที่โรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งได้มีการขึ้นข้อความประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียว่า พบบุคลากรทางด้านการแพทย์และผู้ป่วยบางส่วนของโรงพยาบาลโพธารามติดโควิด -19 และต้องทำการกักตัวเนื่องจากผู้ป่วยไม่ทราบข้อมูลความเสี่ยงเข้ามารับการรักษาณห้องฉุกเฉินแล้วก็มาทราบภายหลังว่าติดโควิด -19 ส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่อุปกรณ์สถานที่ที่สัมผัสกับโรคไม่สามารถนำไปให้บริการได้ตามปกติทั้งนี้เพื่อลดการรับการแพร่เชื้อทางโรงพยาบาลขอรับการตรวจรักษาในกรณีวิกฤตฉุกเฉินเท่านั้นประกาศนี้นะคะให้มีผลระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 เมษายนนี้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยพร้อมทั้งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเปิดใช้งานโรงพยาบาลสนามแห่งแรกขนาด 100 เตียงภายในอาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาซึ่งล่าสุดนะคะพบผู้ป่วยระลอกเดือนเมษายนสะสมทั้งสิ้น 195 คนแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกขณะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นโรงพยาบาลศูนย์หลักที่มีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ 62 คนสามารถรองรับได้อีก 100 คนหรือประมาณ 4 วัน หากพบผู้ป่วยรายใหม่วันละ 25 คนก็คาดว่าในอีก 2-3 วันนี้จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ไม่มีอาการมาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามแทนได้ ส่วนที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น 100 คนรวมเป็น 625 คนรักษาหายแล้ว 33 คนทำให้ต้องตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น โดยจะใช้สถานที่อีก 5 แห่งใน 3 อำเภอมีเตียงเพิ่ม 456 เตียงได้แก่ในพื้นที่อำเภอหัวหิน โรงแรม 51 แฟชั่นหัวหิน 70 เตียง โรงแรมหัวหินกอล์ฟวิลล่า 60 เตียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล 144 เตียง ส่วนในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะจะมีโรงแรมประจวบ3อ่าวตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามใช้ชื่อหอผู้ป่วยเฉพาะกิจของโรงพยาบาลประจวบรองรับได้ 112 เตียง โดยรอบสถานที่ตั้งได้กั้นขึงรั้วลวดหนามมีทางเข้าออกทางเดียวและติดป้ายห้ามเข้าออกโดยจะทยอยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลประจวบมารักษาตัวที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจวันละ 12 คนค่ะ ส่วนที่อำเภอปราณบุรีค่ะใช้สถานที่กองร้อยพลเสนารักษ์อยู่ภายในโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วย 100 เตียงเปิดรักษาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ในประเทศไทยตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 15 เมษายน 2564 ฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้นนะคะประมาณ 586,032 โดสครอบคลุม 77 จังหวัดผู้ได้รับเข็มที่ 1 มีทั้งสิ้น 510,456 คน เป็นผู้ได้รับครบ 2 เข็มแล้ว 75,576 คนโดยกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับวัคซีนสะสมมากที่สุดก็คือกลุ่มบุคลากรทางด้านการแพทย์สาธารณสุขรองลงมาก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงผู้มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มที่มีโรคประจำตัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ